Caribbean Musical Theatre ถือกำเนิดบนถนนบันเทิงกรุงเทพ ด้วยมิติใหม่ของรูปแบบบันเทิงสุดอลังการบนเวทีขนาดยักษ์ เพื่อวาไรตี้โชว์ ไม่มีสถานบันเทิงแห่งไหนทำมาก่อนในเมืองไทย ด้วยนักแสดงมากกว่า 200 ชีวิต วงดนตรี 3 วง นักร้องกว่า 20 คน แดนเซอร์กว่า 150 ชีวิต และทีมงานเบื้องหลังอีกกว่า 50 คน ผลิตงานบันเทิงเพื่อให้สมาชิกที่มาใช้บริการได้รับความสุขความบันเทิงอย่างตื่นตาตื่นใจ และรูปแบบบันเทิงที่ได้พัฒนาการไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ก้าวต่อไปของคาริเบียน คือเวทีโชว์แห่งเดียวบนถนนบันเทิงที่จะมีโชว์สุดอลังการที่มีมูลค่าการลงทุนถึง 20 ล้านบาท นั่นหมายถึงว่า 100,000 บาทต่อ 1 โชว์ทุกค่ำคืน อย่างที่ไม่มีใครจะนำเสนอมาก่อนในเมืองไทย เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้คือการทุ่มเทของนักแสดงสายเลือดคาริเบียนทุกคนที่ฝึกฝนค้นคว้าบนตารางเวลาของนักแสดงอาชีพ เพื่อพัฒนางานแสดงของตัวเอง เพื่อความสุขของสมาชิกทุกท่านณที่แห่งนี้ ก้าวสู่ปีที่ 2 กับหลากหลายรูปแบบความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในเมืองไทย ให้สมกับคำนิยามที่ว่าหนึ่งในเมืองไทยยิ่งใหญ่ระดับโลก ซึ่งจะสร้างความภาคภูมิใจต่อสมาชิกผู้มีเกียรติที่ได้ให้ความไว้วางใจมาใช้บริการ ไม่เพียงความสุขความบันเทิงเท่านั้นที่ท่านจะได้รับ สิ่งสำคัญคือ ความเป็นหนึ่งในสมาชิกของสถานบันเทิงระดับแถวหน้าของเมืองไทย ที่กำลังก้าวขึ้นสู่ปีที่ 2 แห่งดวงดาวของคาริเบียน ที่เจิดจรัสอย่างอลังการ และงดงามอย่างไม่มีใครเทียบทัน คุณคือบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของเรา ที่ร่วมกันก้าวเดินไปกับช่วงเวลาแห่งความสนุกสุขหรรษา และร่วมกันนับเวลาก้าวต่อไปกับเรา ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจ